ไอ้สัสนก โอ้โหชิบหายละ เออโอ้โห มาแล้วน้อง ป่าแล้วจ้าวูดสปีด ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 คนกล่าวไว้ ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 อ้าวชิบหายละ เรียบร้อยไปยอม give up give up โอเคสวัสดีมินาซัง วันนี้เราอยู่ในเกม IDentity V กับนักโทษอีกแล้ว เฮ้ยเกมนี้เจอบอลบอลนะ เชื่อมจิตก่อน เกมนี้เจอบอลบอล ซึ่งเป็นตัวที่เฝ้าเก่ง ดังนั้น ใครล้มการันตีเลยว่ามึงล้มมึงได้นั่งยาวแน่นอน ถ้าใครล้มอ่ะนะ แถมมันน่าจะชนะเซียเลยมั้งไอ้บอลบอลเนี่ยผมว่า โอ้ยนักโทษเดี๋ยวนักโทษมี2คนเหรอ อ๋อมีคนเดียว โอ้ไปไล่นักแต่งเพลงซะด้วย ตึงจัดจัด <laughs> มาดิ อยากรู้จริงบอลบอลมันเก่งยังไงอ่ะคือผมเล่นไปผมก็โดนแบบบลาบลาบลาอีก คือทำไมอ่ะลูกเกิดอะไรขึ้น ตัวมันเก่งยังไงอ่ะ ไอ้สัสนก โอ้โหชิบหายละ เออโอ้โห ไอ้สัตว์ ตึงจัดจัด เชี่ยตึงจริงคนนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อย่ายอมดิอย่ายอมแพ้ โอเคยอมก็ได้วะ เฮ้ยเฮียตานี้ตึงจัด เจอบอลบอล หลับเร็วเลยกู ใครจะสนละมึง เอาดิ มาแล้วน้อง ป่าแล้วจ้าวูดสปีด ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 คนกล่าวไว้ ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 อ้าวชิบหายละ เออเรียบร้อยไปยอม give up give up ยอมเลย เชี่ยตึงจัดนี่สินะเขาเรียกว่าบอลบอลตัวตึง คือผมเล่นบอลบอลมาคือผมไม่เคยเจอขนาดนี้ไอ้นี่เป็นชิบหายเลย แล้วก็อะไรนะลืมแล้ว ไอ้อันนั้นอะ ระเบิดอะระเบิดกดอะคือผมไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ไม่เคยเป็นอะ โอ้โหเนี่ย นี่แหละบอลบอลของ มาทุกคนอันนี้เจอบอลบอลตัวตึงไปเมื่อตาที่แล้ว เชื่อนี่ตึงจริง แต่ผมก็คงเล่นไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งเลยคืออะไรอะบัตรแมรี่อะ ตัวนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีตัวอื่นเล่นเหรอพี่ มันอีกแล้วเหรอ <coughs> เป็นหนึ่งเนี่ย <coughs> เดี๋ยวไกว เอา โดนใครไล่ เอาลิซ่าความโกงนักโทษนู่นนะ แค่แต่เจอบอลบอลตาที่แล้วไปคือผมยังติดตามมันอะบอลบอลตาที่แล้วเนี่ย มันโกงเกินอะ คือบอลบอลตาที่แล้วเคยเห็นมันก็เคยเห็นใน YouTube อะแต่ไม่รู้ว่าแบบชีวิตจริงเจอไปมันจะแบบทำให้ผมแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะ จริงๆเลยทุกคนนะ คือผมทำอะไรไม่ได้เลยอะเจอของแท้เข้าไปตามเมื่อกี้ โอเค แบบนะ อ้าว สวัสดีครับตาบอดโอ้ยเจอ ต่อ ต่อมาตรงนี้ เจอต่อฮะ พุ่งจูไป บูทไปจังหวะนี้ เล่นไหมอยู่ตรงไหนเอ้า มาเปล่าโอ้นั่นแน่อันนี้นั่นแน่สลับกันด้วยมีการสลับอ้าวไล่ใครเอ้าไม่ได้ไล่คนเดียวอ่ะ เขาเรียกว่าไล่มากกว่าหนึ่งคนไม่ได้ละแป๊บหนึ่ง ยกเลิกก่อนอีก9 วิปั่นตรงนี้ก่อน อันนี้ไม่ดีเลยนะสำหรับ killer ผมแนะนำด้วยกันเลยว่ามันไม่ดี เพราะว่า ถ้าไล่แล้วไม่ตายเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เหลือ2 เครื่องแล้ว คือมันไม่ดีมากนะสำหรับผม แย่เลยผมบอกให้ ค่อนข้างจะแย่ด้วยซ้ำ เนี่ยแผลยังเปิดไม่ได้เลยทุกคน แต่สงสัยเขาน่าจะยังหัดเล่นนะเดี๋ยวท้ายเกมเราไปดูแรงดีกว่าว่าเราแรงไหนเข้าแรงไหนแล้ว มีสองอย่างคือเขาให้กับเขาหัดเล่น แต่ผมว่าน่าจะเป็นการหัดเล่นดีกว่า ใช่ไหม <laughs> กำลังจะหัดเล่น ตาย เพื่อนขอเพื่อนขอได้ไหม ขอทำภารกิจได้ไหมเพื่อน เพื่อนกูช็อตมึงนะเนี่ย โอ้โหอีดอกมานี่อีดอกเพื่อน ขอหน่อยขอทำภารกิจหน่อยอีดอก โอเคอ๋อมีอยู่มีของอยู่โอเค อย่างน้อยก็มีของไม่ได้ดิปรับเปอร์เซ็นต์การส่งข้อมูลใหญ่โอ้โห เรียบร้อยเลิกปรับเลยมึง โอเครอพ่อพระเรามาก่อน ภาพไม้เป็นหนึ่งสเต็ป ไม่มี เอาพ่อพระมาแล้ว มาพ่อพระ พ่อพระมาอย่าง พระเอาตีนมาด้วยเหรอพ่อพระ มาพ่อพระ มาตาแดงซะด้วย มาพ่อพระพ่อพระลูก <laughs> อ๋อเฮ้ยบอทเหรอ บอทปะ จริงด้วยบอทสัตว์เอ้ย โอเคเกมนี้ก็ถือว่าชิวๆไปแล้วกันด้วยนะเป็นเกมปั่นไฟ อย่างน้อยก็คลายเครียดจากตาที่แล้วดูนะตาที่แล้วแม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกูยังทำอะไรไม่เสร็จเลย แม่งตึงเกินตาที่แล้วเฮียตานี้อย่างน้อยเขาก็นั่นแหละ <laughs> เขาก็ให้เราอ่ะคนนี้น่าจะบอทหรือไม่ก็เขาให้เราอ่ะแต่ส่วนใหญ่ผมว่าบอทนะเพราะว่า ตาที่แล้วแม่งโหดเกินอ่ะเจอคิวโหดเกินเฮีย